เอาละครับวันนี้เพื่อนๆครับผมเดี๋ยววันนี้เรามา ดูน้องๆก็ตกปลานะครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆเอง นี่ผ่านมาจากเขานะครับ เพิ่งตื่นเหมือนกันวันนี้พอดีน้องโทรมา ไปครับไปดูกันครับ ว่าจะได้ปลาไหม ตุ้มตาแหล่ครับผม
เอาไปกินนี่มันเคยไง
นี่นะครับภาพบรรยากาศครับผม วันว่างครับวันอาทิตย์วันนี้ไม่ได้ทำงานนะครับก็มานั่งตกปลานะครับตกปลาไปด้วยทำอะไรไปด้วยบ้างก็ไม่รู้ กินข้าวปลาก็ด้วยครับผม นี่นะครับ อันนี้ผ่านผ่านตัวยงนะครับผมที่เคยถ่ายให้ดูนะครับ คนนี้สุดยอดมากครับ
ลิ้นการด้วย
การมัน <laughs> มาถ่ายมาเดิมครับผม
นี่ มาถ่ายเหมือนเดิมนะครับผมฝากด้วยนะครับช่องช่องคุณกิติศักดิ์นะครับ นะฮะช่องนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับผม ตัวเล็กใจใหญ่ครับผมปลาได้ทุกวันครับ
หำก็ใหญ่ครับผมตอนนี้
ได้ ได้ปลาไปแกงทุกวันครับผมนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ
ไอ้เขาไอ้ไอ้ไอ้
นี่นะครับพี่ๆน้องๆนะครับมาอยู่ด้วยกันนะครับตรงนี้
เออเหงา อัด
มีความสุขครับผม
มันเล่นมันจะเข้าเล่น
กับวันอาทิตย์
บรรยากาศ
นะมันมาแล้ว
วันทำงานนะครับบรรยากาศดีๆนะฮะ
ยกยก
เอาเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวก็มี
มาดูผลงาน
ยกกันต่อครับยกกันต่อ
มาดูผลงานก่อน
ยกหยังยกแก้วหรือยกเบ็ด
นี่มาดูผลงานก่อน
หลายยกครับหลายยก
เอายกปลาให้เพิ่นเบิ่งหน่อย
ไหนดูดิ
แปะ โอ้ได้เข้ากล้องแหม่
ดูผลงานครับผมวันนี้
นะครับ
ตามมา
ตามไปครับตามไปครับตามผ่านไปครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับน้องคนนี้
ลิ้นการนะ
น้ำไม่อาบเมื่อคืนเลยเล่นน้ำกันเลย
ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ วันนี้ได้ปลาอะไรบ้างครับ ไอ้ยา ไม่
เต็มเลย
ไอ้ยา
บลักกัก
หมูน้อย
ไอ้ไอ้กินบ่
นี่นะครับ
กินบ่
ขยับหน่อย
ไม่ถามมากินนะบ่กินเดี๋ยวเอาไป
หมูน้อย
ไอ้ไอ้ก็อาจเอาเนื้อไป เอาสิเอาหัวกับท้องมัน
โอ้โหมาฐานเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวซูมใกล้ๆนะ
ทำอะไรกิน
ไปใหญ่
ต้ม
สี่บวก
โอ้ยตัวใหญ่มากครับผม
สี่บวกครับสี่บวก
แต่รอบที่แล้วตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
ครับผมรอบนี้ไซส์เล็กแต่ไข่
โอ้โหเต็มตัวครับผม
พวกบลักกัก เฮ้ย
ต้องขอบคุณพานมากนะครับวันนี้มาทำคอนเทนต์ให้นะครับ
แจ๋วครับผม
นี่นะฮะ ภาพบรรยากาศที่สวยดีๆครับผม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเนื้อแดดเดียวก็แซ่บเลย
นี่ครับ
ตักแดด
ระวังตกน้ำด้วย
เออ
มันจะออมพร้อมนะนะ
ลิ้นลิ้นไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว
ลิ้นกลาง มันลิ้นกลางนะ เอ้ยแปะเอ้ยแปะบอกมั่งงัดป่าซอยไป
โอเคนี่เป็นภาพบรรยากาศทั่วไปนะครับเดี๋ยวแพนให้ดูนะครับ
ไอ้งัดไปอะไรแล้วนี่ เกิดเกิดเลยเหรอเนาะปีนี้
เออเกิดได้ดังเลยเหรอ
บ่ โอ้ยเกิดแล้วปีนี้เนาะได้ประเบ็ดนะ
สวยเลยครับ
ใหญ่กว่าหมูบอก
เด็กของมู
ก็ได้อยู่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้
ปีนี้
ได้ก็ไม่ได้
บ่ได้
เมื่อคืนเมื่อคืนก็ได้ต่อหางใหญ่กว่าหมูอีก
บ่ได้ปลาแบนแม่ได้ปีนี้
โอ้บรรยากาศโคตรสวย
อือ
อืม เช้าไปถ่ายนู่นมาอยู่
นับตัวได้เนาะ
คนคนคนเต็มเขาเอา
ปีนี้บ่ได้บ่ได้เล่น
ปืนไปยิงปลามัน
ปีนี้ปกติปีกายนี่ว่าแม่น
ดับย้อนลงปูนนี่แหละ
แม่นสี่สิบพุ่น
ไปยิงเอา
ปีกายปีนี้
เอามองไปใส่เหรอเผื่อ
บ่ได้เลย
ไม่
ตายเป็นแกงนี่ ตอนนี้เข้าไปเหรอยาก
เฮียนี่มันนี่มันลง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 คือบ่กินวะ
เป็นไอ้กระตกเฮียนี่กิน
เป็นไงบ้างครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ปลาก็เยอะครับคนก็เยอะนะครับ
บรรยากาศรับลมหนาวช่วงนี้
บรรยากาศรับลมหนาวครับผมวันนี้หนาวหนาว หนาวจนต้องใส่เสื้อแล้วครับเนี่ยเสียงก็ไม่ค่อยดีนะฮะ
ตอนหน้าหินตรงนี้เป็นน้ำแข็ง
กินเหล้าเยอะ <laughs> เสียงไม่ค่อยดีกินเหล้าเยอะ เอาละครับ
เป็นน้ำแข็ง
เดี๋ยว
น้ำน้ำมันไม่ระบาย
ทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม
ก็เลยเป็นน้ำแข็ง
ก็เดี๋ยวเจอทริปต่อไปนะครับ
พวกมาที่
จะพาไปดูอะไรอีกนะครับ
เรือไปเจาะ
เดี๋ยวชุดวิดีโอนี้เดี๋ยวที่จะตัดต่อให้นะครับ
นั่นแหละน้ำตก
ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ